หลายท่านมีคำถามในใจว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า ทำไมต้องฉีด
ฉีดวัคซีนกันเนาะ บ่ต้องกลัวบ่ต้องย่านดอกเนาะติดขัดยังไงก็หาวิธีกันเนาะอย่าลังเล ฉีดวัคซีน
วันนี้ผมมีคำตอบมาฝากครับ หนึ่ง ก็เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน การฉีดวัคซีนช่วยกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส สอง ช่วยลดอัตราการเสียชีวิต ประสิทธิภาพของวัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรง หากติดเชื้อและลดอัตราการเสียชีวิตได้ สาม เพื่อป้องกันการป่วยหนักและลดอัตราการรับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆ สี่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ การฉีดวัคซีนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสังคม ห้า ช่วยลดการติดเชื้อ โอกาสป่วยเป็นโรคน้อยลง และช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อได้ ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แม้ว่าฉีดวัคซีนแล้ว แต่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านไปฉีดวัคซีนที่ท่านลงทะเบียนไว้ หรือที่หน่วยงานสาธารณสุขใกล้บ้านท่าน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศของเรา ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากพวกเราวิทยุจิตอาสา
เชื่อมั่นวัคซีนเชื่อคุณหมอเราต้องปลอดภัยอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คงต้องเริ่มจากการร่วมมือของเรา อยากเบิ่งคอนเสิร์ตฟังหมอลำอยากจิบกาแฟนั่งซบตาคือเก่า ถ้าอยากกลับไป